พี่น้องเนาะเบิ่งเอาพี่น้อง สิได้กินบ่เนี่ยพี่น้องเบิ่งนี่โอ้ยค่อยไปพ่อด่างขาดมาแล้วเนาะพี่น้องเบิ่งมันกองเอเล่มันยังบ่หนีเด้พี่น้อง ว่ามันสิได้หมกอยู่บ่พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง นะ มันมันเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนายางมากับมาพ่อเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากกินหมกก็มาเด้อพี่น้องเด้อหมกปลาลูกคอกเนาะพี่น้อง ค่อยสิเอาไปเลี้ยงดีเนาะพี่น้อง เห็นบ่นี่กำลังเข้า เอ้ยข่อยคือสลัดแต่พี่น้องข่อยคือสลัดแท้ นะข่อยไปพ่ออันด่างขาดเนาะข่อยก็เลยเอามาตรงพี่น้อง นะเข้าเลยเห็นบ่ โอ้ย มาเอาปลาคอน้อยไปเลี้ยงพี่น้องปลาคอน้อยผู้ใดสิเลี้ยงปลาคอน้อยมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติเนาะพี่น้องธรรมชาติธรรมชาติสร้างสรรค์พี่น้องเอ้ย ว่าเป็นน้ำตกเลยในน้ำน้ำให้นาค่อยพี่น้องน้ำให้นาค่อยมันไหลออกจากคันแท้เนาะ ว่าเป็นน้ำตกเลยพี่น้องเห็นงามๆแบบนี้คันแท้ขาดพี่น้อง พี่น้องรู้จักปลาลูกคอกบ่พี่น้องปลาลูกคอกก็คือ ลูกปลาคอเด้อพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าปลาลูกคอกเนาะพี่น้องเนาะ คันมันใหญ่ขึ้นมามันพัดเป็นปลาคอเด้พี่น้องคันตัวน้อยๆที่เพิ่นเอิ้นลูกมันเพิ่นเอิ้นปลาลูกคอกเนาะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นมาพัดเป็นปลาคอเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง